เย่เย่ โนไปแล้ว โนเตะแล้วเมื่อกี้ โนเตะถูกขี้ป่ะ ฮะบอ แตกไปเลย ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย หนอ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  หนอลูกพ่อ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย เสียงอะไรอย่างนี้ลูก ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย แล้วก็นอนอยู่คนเดียว เอ๊ะ บีบน้องมั้ง เอามือบีบครึ่งน้อง เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ชายคนหนึ่งเขานอนทำอะไรเนี่ย ซาบัวซาบัวนอนทำไมซาบัว ลาเล่นกับบัวหน่อยลูก เวลาเล่นกับพี่บัวหน่อย เวลามาหาโหน่ลูก นี่ไปไหนนี่ จอดก่อน ล้างแผลนาโนครับ นาโนเป็นปีครับ ก็ ไม่บวมนะ แต่ก็เป็นแผลนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่หายครับ ก็รักษาไปครับ ควบคู่กันไป เขาก็ดื้อเหลือเกิน เวลาก็เดินมาเดินมา หมาช้าง นี่ก็ล้างด้วยทิงเจอร์ฆ่าเชื้อโรค ไล่ไปไล่ไปไล่ ไล่ เจ็บไหมลูก เจ็บอยู่ค่ะ หนูเจ็บอยู่ค่ะ ดึงเจ็บบ่ล่ะเจ็บค่ะ ดึงเจ็บค่ะ ตัวอ้วนหนาๆตึบๆเนี่ย แล้วก็ทาครีม นะครับ เป็นมา2 รอบอะตั้งแต่มาอยู่กับเราเป็นมา2 รอบ เราก็รักเขาแล้วครับ ห่วงเขารักทุกเชือกนะครับ แต่ว่าเป็นห่วงไม่เท่ากัน นะ ใครเป็นแผลใครป่วยก็เป็นห่วง ถามว่ารักไหมก็รักทุกเชือกครับ อันนี้ก็เป็นห่วงโน เป็นแผลพยายามให้น้องทำแผลทุกเช้าเย็น บัวป่วยก็เป็นห่วงบัว เจ้ป่วยก็เป็นห่วงเจ้นะครับ เดี๋ยวตื่นมาก็เห็นทุกเชือกโอเค กินยา แข็งแรงดีมีควานดูแลถึงแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว สบายใจครับ ไม่ใช่ว่าตื่นมาเห็นป่วยซึมซึมอันนี้นี่ก็ ปวดหัวครับปวดหัวเหมือนกัน เวลาช้างป่วยทีนี่ปวดหัว แต่สบายนิดนึงช่วงนี้ เนี่ยเองจะทำอะไรจะพ่อเราลูก มีตัวหนึ่งนอนอยู่ตัวนึงเอานอนอยู่ พระเอกแห่งซุ้มนอนเล่นอยู่ นอนพับเพียบสบายใจนะครับเป็นไรเนาะเป็นนอนพับเพียบอยู่คนเดียว อันนี้ก็ติดโยกนะโยกทั้งวัน โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก โยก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 เข้าไป พุงป่องป่องน่ารักจุงเบย ครับ นี่ก็โอเคแล้วนะครับเป็นโควิดเพิ่ง หายนะหายเมื่อวาน โอ้โหฝุ่นเต็มหัวเลยครับโดนช้าง วันนี้9 โมง วันนี้9 โมงอะไรอีกเนาะควานสิงห์นี่ ชื่นใจสุดสวยชื่นสุดสวยอยู่นู่นครับ พี่ชื่นอยู่นู่นชื่นไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับชื่นไม่ค่อยเป็นอะไร ส่วนมากจะเป็น <laughs> เห็นช้างนอนแล้ว มองไปเห็นควาย ดำๆเหมือนกันเหลื่อมๆดำๆเหลื่อมๆควายนอนควายนอน บ้านนี้นี่ นะ ไม่มีแค่ม้าเหรอพี่น้อง รู้ม้าจะเลี้ยงไว้ทำไมนะครับ นี่ก็ควายนอน เหนื่อยเหรอเพ่งอะเหนื่อยเหมือนกันเนาะ เฉียวไหมอยู่ใกล้พี่บัวให้กล้านอนเนาะ ย่านครับ สุดหล่ออาบน้ำแล้วนะครับ สุดหล่อบัวบาอาบน้ำแล้ว พี่บูอาบน้ำแล้ว พี่บัวอาบน้ำแล้วนะครับพี่บัว ดำเมี่ยมเลย ดำเมี่ยมนะครับดำเมี่ยมเลย เอาลุง มือนี้เขาให้เฮ็ดยังมือนี้ ฮะ เฮ็ดยังข้างหน้า เดี๋ยวเอา มือนี้เอานี่เดี๋ยวเอา ขี่สร้างไปไว้เครื่องรถเดี๋ยว ขี่สร้างเห็นไหมขาวๆอ่ะ ใส่รถไซไปไว้เครื่องรถ
ใส่รถใด
รถเขียว ฮะ เอาไปไว้ข้างๆก็ได้ให้เด็กน้อยมันเอาขึ้นให้ เดี๋ยวบอกให้ลิ้นท้ายรถเลยก่อน เล่น เดี๋ยวบักลาถอยรถไปไว้ในถนนเลยเด้อ เอาขี่สร้างออกก่อน สวัสดีครับสวัสดีทุกคน ฮะ ตะลิงปิง โอเคโหตะลิงปิง มีรถใสวะ รถใสมีวะ ใส่ซาเล้งวะ ทีนี้รถซาเล้งหน่อย
เร่งขับบ่ไป
ขับว่าเป็นอีก เฮ้ยไงรถใสอยู่พุ่น รถใสอยู่พุ่นอยู่หลังก๋วยเตี๋ยว เอาไปไว้ นั่นแหละรถเข็นรถใสแหละ บัว อย่า เขาจะมาเอาอื้อออกให้ลูกนี่ นักเลงแทนดิ มีเสียงดังและทรงพลังแล้วเรา เอา บัว ไอ้ลูกรัก ฮะ แบกเอา ฮะ ไกลไกล โอ้ไกลกว่านี้ก็แบกมาแล้ว เออ เอาอะไรทำไมมันอยู่ต่อหน้าเนี่ย ตกใจหมด เฮ้ยอันนี้พ่อนะเว้ย พ่อเองนะเว้ยดิ อ๋อไปแล้ว เออเอา บัว เตะพ่อทำไมลูกฮะ อันนี้ดีด้วย อาจี พ่อเรียกกับผมหน่อย อาจี อ้วน เออโอ้โหตีพ่ออีก เล่นกับบัวหน่อยนะครับ มอง งอนอยากให้เราเล่นด้วยเหรอ อากอดหน่อยครับไม่ได้กอดกันนานเลย โอ้ย อากอดหน่อยครับลีลาแท้ ลีลาแท้ เดี๋ยวนี้พาไปส่งผ้าไหมน้ำมูลลูก อ้วนมากเลย พี่บัวครับสุดหล่อ มีคนเล่นด้วยเหรอ หรืออยากมีคนเล่นด้วยลูก แต่มีคนเล่นด้วยเหรอ ฮะ ชื่อแม่ขโมย เฮ้ยบัวกินตะลิงปิงไหม บัวกินตะลิงปิงเหรอ นี่อลินเอามาฝากตะลิงปิง เห็นแล้วก็น้ำลายจะแตกให้น้อง น้ำจิ้มโอ้ไปบองปลาแดกด้วย น้ำจิ้มแบบบ้านๆมากเลยครับ น้ำจิ้มแบบแจ่วบอง ต่ออะไรกัน เดี๋ยวถอดรีเทนเนอร์ก่อน ปัญหารีหายปัญหาโลกแตก เป็นไรนะฮะ <coughs> นี่นะ เดี๋ยวมันจะจิ้มยังไงวะ ไอโซ่กินไอโซ่กินไม่เป็นนะ ไอลินเองเห็นไหมพี่กินปลาร้าเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ ดูนะครับ โอ้ นี่แหละ เขาเรียกว่าอันนี้แหละแจ่วบองป่ะ นี่นะ <coughs> โอ้ โอ้สู้ไม่ได้ โอ้ตัวสั่นเลย โอ้ เผ็ด โอ้โห ต้องปลูกไว้แล้วไม่หาปลูกไว้ อาบัวให้กินตะลิงปิง กินเป็นเปล่าอาบัก มันส้มแค้วนะลูก รักจังเลย มันส้มแค้วนะพี่บัวพี่บัวกินไปมันส้มแค้วมากเลย โอ้น้ำมูกไหล ผมดูผอมลงไหมหรือว่ามันเป็นที่ชุดวะ ตอนเป็นเด็กนะครับตอนเป็นเด็กชอบทำท่านี้นะ แล้วก็ เห็นอันเนี้ยเห็น ไปดูในกีฬาเพาะกายนะครับเขาทำท่านี้นะ ก็เลยทำตามเขาแล้วก็หัวเราะกันนะ โอ้เจ็บมากแต่ไม่ชอบน้ำจิ้มเนี้ย ชอบ นั่นอ่ะ ชอบอะไรอ่ะ ชอบแบบผง พวกน้ำพริกกะปิหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้กินไม่เป็นนะบอกเลย อ่ะ โอเค นั่นแหละพริกเกลือผมว่ามันกินง่ายนะอันนี้แบบ จกตอนนี้ไม่มีต่อเลยมีแต่ แบบนี้ต้องกินกับช้อน เอาใส่พวกขยะ ช้อนแล้วก็ช้อนตักใส่ อะไรนะ แบบอะไรนะพี่ฟ้ามันต้องตัก ต้องมีช้อนใช่ไหม
นี่
ไม่ใช่มันต้อง เอาตะลิงปิงแล้วก็ใส่ช้อน
อะไรอ่ะ เห็นแค่นี้น้ำลายแตก
เกี่ยวตะลิงปิงไง
ใครกิน
ลินเอามาฝากเมื่อกี้นี่เราเย็นๆอยู่เลย ต้องเอาช้อนนะครับตักน้ำจิ้ม
บัวบัว
แล้วก็ตะลิงปิงใส่ สดกินอย่างนี้นะ มันเข้าไม่ถึงนะ อะไรขนาดนั้นนะครับ เขาจะเอา ขี้ไปแล้วนะครับจะเอาขี้ไปทิ้งแล้ววันนี้ แม่อาชาสวัสดีครับ แม่คิดถึงอะไรเด้อครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกวัน นี่คืออึพี่บัวนะครับผม เอาไปใส่ ปลูกหญ้าปลูกอะไรครับ ปลูกข้าว อึบัว รถแล้วมันจะพังก่อน เอาไปสามเที่ยวก็ได้อย่ารถพังก่อน
อะไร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  อะไรอ่ะ โอ้ แม่ไปเล่นด้วยอ่ะ
เอ้ย
โอ้ย
อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม คือตั้งแต่เช้าแล้ว คือตั้งแต่เช้าแล้ว เห็นปีนนั่นปีนนี่ โอ้ยตกตกตกซาเล้งตกมันเอา ขี่ซาเล้งขึ้นบัวเขียวนะ ไอ้ต้องขี่ไกลๆ ลงก่อนลงก่อน เกือบตกแล้วหัวเกือบขิด นอนกระเดวกระเดว นอนกระเดวกระเดวอยู่ แต่วันนี้ตัวนี่มากเลยนะ ตัวเละ ตัวเละตุ้มเป๊ะมากเลยนะครับ เตะได้ไหมน้อง เตะ FC กัน โอเคนะครับ เจอกันในตอนต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ